สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่ถามมาว่าคุณหมอจะประเมินว่าเราคลอดเองทางช่องคลอดหรือทางธรรมชาติได้ไหมคุณหมอจะดูจากอะไรตอบตรงนี้เลยนะคะว่าคุณหมอจะยึดหลัก สาม พี นะคะ P แรกก็คือตัวตัวทารกในครรภ์นะคะว่าทารกในครรภ์เนี่ยมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะสามารถคลอดเองผ่านช่องคลอดผ่านกระดูกเชิงกรานได้ไหมนะคะตัว P ตัวที่สองก็คือตัวช่องทางคลอดนะคะก็คือดูเชิงกรานนะคะคุณแม่คุณแม่มีเชิงกรานแคบไหมตัวสูงไหมน้ำส่วนสูงของคุณแม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปหรือเปล่านะซึ่งคุณหมอก็จะดู P ตัวสองตัวนี้ตัวที่สามนะคะก็คือดูเรื่องของแรงเบ่งของคุณแม่หรือว่า power นั่นเองค่ะนะคะดูว่าคุณแม่ปากมดลูกเปิดแล้วใช้เวลาหรือใช้ระยะเวลาในการเบ่งเนี่ยค่ะนานแค่ไหนซึ่งถ้าใช้ระยะเวลาในการเบ่งที่นานเกินไปคุณแม่เหนื่อยล้าคุณแม่ไม่ไหวนะคะคุณหมอก็อาจจะต้องตัดสินใจในการผ่าคลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่หรือคุณหมอจะใช้ประเมินว่าคลอดเองตามธรรมชาติได้ไหมเนี่ยดูเรื่องของน้ำหนักทารกนะคะไม่ตัวโตเกินไปดูช่องทางการคลอดหรือว่าช่องเชิงกรานของคุณแม่แล้วก็ดูในห้องคลอดนะคะช่วงปากมดลูกเปิดหมดแล้วดูแรงเบ่งของคุณแม่นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคลอดเองไม่ได้ก็อย่าฝืนนะคะแนะนำว่าให้ผ่าตัดคลอดตามที่